เดี๋ยวนะทุกคน มดกัดขา <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะคะ ตอนนี้เราก็ทำภารกิจเหมือนเดิมนะคะ เจ้าเดิมเจ้าเก่าค่ะ ทุกคน มาส่งข้าวเสี่ยเนกนะคะ ก็กับข้าวเที่ยงนะคะ เอ้ยสิไม่ใช่ ต้องพูดว่ากับข้าวบ่าย เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาเกือบบ่าย 2แล้วนะ ก็เจ๊น้อยของเราเพิ่งตื่นนะคะ ก็เลยได้ไว้เจ๊น้อยกับแม่เอาข้าวมาให้เสี่ยเนกกับพี่จ๊อดนะคะ ไอ้จ๊อดหวานเจี๊ยบ ก็กับข้าวของเราเป็นผัดไทยกุ้งสดนะคะ ทุกคน สองห่อค่ะ เพราะว่ามาตัดตั้งแต่ประมาณ 10 โมงแล้วเนาะ ก็นั่นแหละนะคะ หอบ เต่าก็ยังไม่ได้ทานข้าวนะคะ ทุกคนตอนนี้นะ ก็ว่าจะกลับไปก็ว่าจะไปทานข้าวนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะทุกคนก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนก็เป็นบรรยากาศมานาเนาะมานามาไร่นะคะ ทุกคน ก็ดูนะคะ ตรงนี้เนาะที่ว่าที่แม่ว่าน้ำมันขาด ใช่ไหมดูนะยังใหญ่เดี๋ยวเราก็จะข้ามตรงนี้แหละโอ้ยก็มานามาไร่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าทำนาเนาะก็จะทำแค่ช่วงนี้แหละค่ะ ทุกคน1 ปีก็จะทำแค่1 ครั้งนะคะ ก็ไม่ได้ลำบากอะไรเนาะก็1 ปีทำแค่1 ครั้งนะคะ ทุกคนเราก็รอหว่านปุ๋ยเกี่ยวข้าวนะคะ ก็ชีวิตการทำนาก็ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้นั่นแหละเนาะก็มีหาทำแค่นี้นะคะ ทุกคน ก็หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จเนาะก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ตัวเองต่อไปเนาะก็อย่างซินิกหาวัวหาควายนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็ถ้ามันวิ่งได้เนาะก็คือช่วงนี้ก็คือหยุดหาวัวหาควายไปก่อนนะคะเนื่องจากกลัวควายเป็นโรคนะคะ ทุกคนเราก็ส่งออกไม่ได้นะคะ อันนี้คือนาที่ตัดนะคะหนึ่งนาใหญ่ยาว โอ้โห คนละหลายรอบแล้วนี่เหนื่อยเราขี้เกียจขี่รถไปจอดไว้ข้างบนนะเราก็เดินมานะคะ ออกกำลังกายบ้าง อย่าใช้แต่ยานพาหนะ <laughs> พาหนะใช่ไหมก็ดูนะคะ บรรยากาศก็ลมเย็นดีนะคะ มาทุ่งนานะคะเปลี่ยนบรรยากาศทานข้าวที่นากันบ้างนะทุกคน ช่วงนี้ก็มีแต่ทานข้าวที่นานะคะ ไม่รู้ว่าสองคนนี้เขากินข้าวหรือยังนะทุกคน ว่าจะโทรมาถามก็ไม่มีใครรับโทรศัพท์ค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์ก็อยู่ที่รถเนาะ เราก็เลยซื้อมาเลย ถ้าเขากินแล้วเราก็เอากลับนะคะทุกคน เพราะว่าตรงนี้มันมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นะคะ เราก็ไม่แน่ใจเนาะว่าเขาจะไปกินกันแล้วหรือยังไงนะคะ นี่นะคะ อุปกรณ์ของเขาเนาะ ก็มีกระติกน้ำสปอนเซอร์นะคะ ก็น้ำมันนะคะทุกคน ก็หนึ่งนานี้ก็คือตัดเสร็จแล้วนะคะ ในนาข้างบนตัดเสร็จหมดแล้วเนาะ ก็จะเป็นนานี้นะคะ แล้วก็นาฝั่งนู้น แล้วก็นาข้างล่างที่นันเดินมา พาเดินมาเมื่อกี้นั่นแหละค่ะทุกคน มดกัด ก็เราที่เรามาตัดข้าวนะคะ ก็ตัดกันไว้อย่าให้มันล้มนะคะ เพราะว่าเราจะหว่านปุ๋ยรอบสองเนาะ ก็หว่านปุ๋ยรอบสองค่ะ ข้าวก็จะสวยเนาะ แล้วก็อย่าให้พอข้าวสวยปุ๊บ อย่าให้พอเวลามันคลอดแล้วอ่ะ มันเป็นเม็ดข้าวแล้วอ่ะ เพื่อที่จะไม่ให้มันล้มนะคะ เพราะว่าถ้าต้นข้าวสูงมากเกินไป พอมันท้องแล้วมันคลอดใช่ไหม ต้นข้าวก็จะล้มนะคะ ก็จะตัดแบบนี้นะคะ ทุกปีนะคะ คนทำนาเขาก็จะรู้กันนะคะทุกคน นันก็ไม่เคยทำนาหรอก นันก็ <laughs> ได้แต่มานั่งดูแบบนี้นะคะ เพราะว่านันเนาะ อย่างที่เข้าใจเนาะ นันก็มีลูกเล็กนะคะทุกคน ก็มีปีนี้เราทำนาเป็นปีแรกนะคะ ก็นานันก็ตัดเสร็จเมื่อวานนะคะ ก็วันนี้เสี่ยเน็กก็เลยมาตัดที่นานะคะ ที่นาแม่นะคะ ที่นาพ่อแม่เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มาพาชมดูบรรยากาศที่ทุ่งนานะคะ ทุกคนก็ดูฟ้าครึ้มๆเหมือนจะฝนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ